ระวังสิ่งนี้เอาไว้ให้ดีนะคะ ในเดือนกรกฎาคมที่กำลังจะมาถึงของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มีอะไรที่คุณจะต้องระวัง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งจิตพร้อมๆกับแม่หมอก่อนค่ะ หลับตาลงทำสมาธิให้นิ่งๆ ขอให้ไพ่ช่วยเปิดเผยดวงชะตา ให้คำตอบ คำแนะนำ และแนวทางการแก้ไขที่ชัดเจนค่ะ เมื่อตั้งจิตอธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่จากทั้งสี่กองนี้กันค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองสุดท้ายกองที่สี่ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากดูหัวข้ออื่นๆก็อย่าลืมเลื่อนลงไปดูหัวข้ออื่นได้เลย และก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นดูคำเฉลยกันนะคะ อย่าลืมให้ คอมเมนต์อะไรก็ได้แม่หมอสักหนึ่งคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดติดตามแม่หมอด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดดวงในครั้งต่อไปเมื่อพร้อมแล้วนะ เรามาเริ่มต้นกับกองที่หนึ่งกันค่ะ สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้เป็นราชินีเหรียญค่ะ โอ้โห คุณได้เป็น The Chariot นะคะ และคุณได้เป็นสิบดาบค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังมากๆนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ย แม่หมอมองว่ามันเป็นจุดที่นะคะ เรื่องบางเรื่องนะคะ ที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะดำเนินมาถึงจุดจบแล้วนะคะ แล้วก็จุดจบเนี้ย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณพยายามยื้อมันมาแล้วนะคะ แต่มันก็จะไม่สามารถจบลงด้วยดีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน หรือว่าเรื่องของการงานนะคะ หลายอย่างเหนื่อยกับมันนะคะ ทนกับมันลงทุนมากับมันนะคะ แต่ยื้อไว้ไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ มาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว รวมถึงความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระวังแกนกลางลำตัวทั้งหลายเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นคอ กลางหลังนะคะ หรือว่าคอก็ตามค่ะ จะต้องระวังสิ่งเหล่านี้เอาไว้ให้ดีนะ ส่วนถัดมานะคะ สำหรับกองที่สองค่ะ ในกองที่สองนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังในเดือนกรกฎาคมค่ะ คุณได้เป็นเก้าเหรียญค่ะ สี่เหรียญค่ะ แล้วก็เป็นสองไม้เท้าค่ะ ในเดือนกรกฎาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะมีงาน มีหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ เข้ามา หาคุณหลากหลายด้านนะคะ ที่คุณจะต้องทำนะ แต่นะคะ ไม่ว่าคุณจะพยายามทำมันยังไงเนี่ย ทุกอย่างมันก็เหมือนกับว่าอยู่ในช่วงที่ต้องรอคอยนะคะ รอสถานการณ์นะคะ มันไม่สามารถที่จะเป็นแค่ตัวคุณคนเดียว ที่จะแก้ไขหรือว่านำพาเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปได้นะคะ อย่างเช่นคุณจะขายของ คุณจะทำนู่นทำนี่ ก็ยังต้องรอเวลา รอคนนั้นติดต่อกลับมา รอคนนี้ติดต่อกลับมาแบบนี้นะคะ มันเลยทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมีความล่าช้า และนะคะไม่ได้เป้าหมายตามที่ใจคุณคิดไว้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆนะคะบางอย่างที่มันเหนือการควบคุมของเราในเมื่อมันทำอะไรกับมันไม่ได้นะคะก็ช่างมันไปนะคะทำเท่าที่เราทำได้ก็พอนะคะต่อให้พยายามมากกว่านี้ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมปัจจัยภายนอกได้อยู่ดีส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่ ยังโสดนะคะแม่หมอมองว่าจะมีคนเข้ามาแหละแต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง complicate นะแล้วมันดูเหมือนแบบเอ้ยเหมือนจะดีแต่สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรที่จะพัฒนาเหมือนเราคุยกันเนี่ยอุ้ยคุยกันดีมากเลยแต่สุดท้ายก็ได้แค่คุยกันไม่ได้มีการพัฒนาไปมากกว่านี้นะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้อาจจะต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นักนะคะมาถึงนะคะไพ่กองที่สามกันบ้างค่ะสำหรับกองที่สามนะคะเดือนกรกฎานี้คุณจะต้องระวังอะไรบ้างค่ะหกเหรียญค่ะ เก้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็ราชินีพระจันทร์นะคะแม่หมอมองว่าเรื่องแรกเลยนะคะคือเรื่องอารมณ์ของคุณที่มันจะมีความสวิงนะคะขึ้นสุดลงสุดนะคะดีก็ดีมากเลยเวลาดาวก็รู้สึกอะไรก็หงุดหงิดไปทั้งนั้นแล้วที่สำคัญนะคะเรื่องกับคนรอบข้างนะคะสิ่งที่คนรอบข้างจะวิจารณ์คุณพูดถึงคุณในแง่ที่ไม่ดีนะคะหรือว่าเอาเรื่องที่ไม่ดีของคุณเนี่ยมาพูดมาเปิดเผยต่อคนอื่นได้นะก็จะต้องระวังนิดนึงนะคะรวมถึงบางทีการที่เราสื่อสารอะไรไปเนี่ยมีการผิดพลาดได้ค่อนข้างง่ายคนมองเราเหมือนกับว่า บางทีเราพูดไปด้วยความหวังดีแต่คนรู้สึกว่าคุณอวดหรือเปล่าคุณข่มหรือเปล่าหรือว่าคุณอยากที่จะแซะเขาหรือเปล่าแบบนี้นะคะก็เป็นจังหวะที่ต้องระวังนะคะแล้วก็เป็นจังหวะที่ทุกๆอย่างนะคะมันจะต้องรอคอยค่ะเอออะไรก็ตามนะคะสมมตินะแค่นัดกับเพื่อนนะคะสมมติว่านัดเช้านะคะอยู่ดีเพื่อนเท็กซ์มาแล้วเอาเดี๋ยวเจอบ่ายแทนนะนะคะหรือบางทีเงินบางตัวที่คาดว่าจะได้เนี่ยยังไม่ได้นะคะถูกเลื่อนออกไปอะไรแบบนี้นะคะ postpone ออกไปนะหรือว่าในเรื่องเอ่อรายรายการงานที่เราจะต้องทำเนี่ยเราคิดว่าโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ต้องเป็นไปตามนี้นะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการทำงานหลายๆอย่างแทนที่มันจะเป็นไปตามเวลาที่เราวางแผนไว้เนี่ยมันก็ช้าออกไปนะคะก็เป็นจังหวะที่คุณจะต้องใจเย็นๆนะมันเหมือนเป็นการทดสอบของคุณนะคะว่าเฮ้ยคุณจะต้องรอนะคะรอไปซะทุกอย่างนะคะจนคุณหงุดหงิดอย่างที่บอกนะบางเรื่องนะคะอะไรที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ต้องรอเหมือนกันนัดเพื่อนไว้เอาเพื่อนก็มาช้านะคะนัดเพื่อนไว้เพื่อนก็เลื่อนอะไรแบบเนี้ยนะคะมันเป็นจังหวะที่ต้องรอนิดนึงนะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วนะความสัมพันธ์ในช่วงจังหวะนี้เองเนี่ยรู้สึกว่าคุณกับเขามีเรื่องบาดหมางข้องผิดใจกันนะที่รู้สึกว่าไม่อยากจะคุยแล้วมันเป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมเบื่อที่จะพูดไม่อยากที่จะพูดแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะก็รู้สึกว่ามันมีความมาคุอยู่ในความสัมพันธ์นะเออส่วนคนที่โสดอยู่นะคะจะมีคนเข้ามาแต่ว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นคนเก่านะเอออาจจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่านะคะหรือว่าเป็นคนที่เคยรู้จักเก่านะคะแต่ว่าการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยมันก็กลับมาแบบ complicate อยู่ดีนะคะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีแฟนแล้วมีคนอื่นอยู่แล้วหรือว่ายังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือว่าความสัมพันธ์ที่จริงจังแต่ก็เออเข้ามาทำให้เราหวั่นไหวแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนถัดมานะคะกองสุดท้ายค่ะกองที่สี่ในเดือนกรกฎานี้นะคะคุณจะต้องระวังคุณได้ The Justice ค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะแล้วก็ The Star นะคะอะไรก็ตามที่ดูเหมือนจะง่ายจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะกลับมีเรื่องซ่อนเร้นมีวาระต่างๆนะคะที่ไม่เป็นไปตามที่คุยไม่เป็นไปตามที่ตกลงโดยเฉพาะนะคะถ้าคุณมีเรื่องของสัญญงสัญญาที่จะต้องทำคุณจะต้องดูตัวนี้ให้ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันจะไม่เป็นไปตามนั้นนะคะมีการบิดพลิ้วมีการเปลี่ยนแปลงสัญญาจากเดิมที่เคยทำไว้คุยกันไว้นะคะหรือว่าแม้กระทั่งเป็นสัญญาปากเปล่านะคะก็ยังมีเรื่องที่ไม่ตรงเกิดขึ้นด้วยนะมีการบิดพลิ้วนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องระวังให้มากๆเลยนะคะในตอนนี้เนาะแล้วก็การงานทั้งหลายแหล่ของคุณเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะเอ่อที่เราแพลนไว้เนี่ยผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยจะตรงใจมากนักนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอมีแผนการ B แผนการ C เพื่อที่จะรองรับกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดด้วยก็จะดีที่สุดนะคะส่วนสำหรับคนที่มีแฟนแล้วแม่หมอว่าช่วงนี้นะพวกคุณอยู่กับตัวเองค่อนข้างมากนะคะไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาแชร์ร่วมกันนะคะหรือว่าใช้ร่วมกันสักเท่าไหร่นะคะความสัมพันธ์ดูแบบว่านิ่งเฉยไม่หวานนะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะส่วนสำหรับคนโสดนะคะคนที่จะเข้ามาในจังหวะนี้เนี่ยเขาเข้ามาหลอกคุณนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีคนอื่นอยู่แล้วมีความสัมพันธ์อื่นอยู่แล้วหรือว่าการเข้ามาของเขาเนี่ยไม่ได้จะจริงใจจริงจังนะคะแต่ว่าเขาเข้ามาแบบดูเหมือนมีฐานะที่ดีดูเหมือนมี status ที่ดีสเปคที่ดีที่ตรงใจของคุณอะไรเงี้ยเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะคนคนนี้เข้ามาเนี่ยต้องระแวดระวังไว้ให้ดีที่สุดนะก็เป็นประมาณนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้แม่หมอด้วยครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ